สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลจนถึงคนลัคนาราศีธนูนั่นเองนะคะก่อนอื่นเราจะดูดวงโดยรวมก่อนนะคะโดยรวมเนี่ยก็จะดูดาวย้ายนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้าง เริ่มที่ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีเมถุน นะคะเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะเราจะเห็นไว้ว่า ปลายเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์มาอยู่ราศีกรกฎแล้วนะคะซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่17นะคะ17 เดือน7เนี่ยนะคะ จะย้ายเข้าราศีกรกฎ แล้วก็จะมีดาวพุธย้ายเห็นไหมคะดาวพุธนี้ แปลกมากเลยย้ายไวมากย้ายจากราศี พฤษ ไปราศีเมถุน เสร็จแล้วก็เข้าสู่ราศีกรกฎเลยในช่วงปลายเดือนเนี่ยจะเห็นนะคะ แล้วมีดาวอังคารกับดาวศุกร์ค่ะสองดวงนี้ ดาวอังคารเพิ่งย้าย วันที่2มิถุนามาใช่ไหมคะแล้วอยู่ราศี กรกฎเนี่ย ได้เดือนหนึ่งนะคะส่วนดาวศุกร์เนี่ยย้ายวันที่25นะคะมิถุนามา อยู่ได้ สักเดือนนะคะก็วันที่20เนี่ยย้ายกันหมดละเห็นไหมคะย้ายมาลงมาที่ราศีสิงห์กัน ดาวอังคารกับดาวศุกร์ นะคะ แล้ว ทีนี้ดวงชะตาจะเป็นแบบไหนที่เห็นนะคะมีดาวเกตอีกดวงค่ะลืมบอก ดาวเกตนี้ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวเกตเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ดวงชะตาจะเป็นแบบไหนของคนราศีตุลเริ่มเลยนะคะราศีตุลเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าตนุลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะ ไปอยู่ที่ กัมมะไปอยู่ที่เรือนการงาน โดยร่วมกับดาวกระดุมพระแล้วก็ดาวปัตตนิ เพราะฉะนั้นคนราศีตุลเนี่ย ก็จะไปโฟกัสหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับการงานนะคะการหาเงินหาทองแล้วก็ ข้องเกี่ยวกับคู่ครองด้วยนะคะอาจจะช่วยกันกับคู่ครองแต่ก็ต้องระวังการ เหมือนกับว่าการขัดแย้ง การแตกหักกันได้นะคะกับครอบครัวในครอบครัวได้ด้วยเพราะว่ามีดาวเสาร์เล็งนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ในขณะเดียวกันตัวของท่านก็จะต้องระวัง การใช้รถใช้ถนน นะคะการใช้รถใช้ถนนเพราะว่าตัวของท่านเนี่ย ไปอยู่ในเรือนกัมมะซึ่งเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนพันธุนะคะ การใช้รถใช้ลากันและในบ้านการขัดแย้งในบ้านนะคะในครอบครัวนะคะอันนี้ก็ต้อง ระวังอันนี้คือการ ดูแบบง่ายๆนะคะ การเงินการทองก็ ดีนะคะเป็นช่วงที่กำลัง หาเงินหาทองมีการ สร้างรายได้ จากการทำงานนะคะจากการทำงานอันนี้เป็นรายได้จากการทำงานโดยตรงไม่ใช่รายได้แบบ ฟุกๆนั่นทีเดียวแต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะก็จะเริ่มมีดวงที่จะมีโชคลาภบ้างละได้ลาภผลได้บ้างนะคะ แล้วในด้านคู่ครองความรักก็ต้องระวังการใช้อารมณ์ นะคะการใช้อารมณ์การ ปะทะการขัดแย้งกันนะคะบางทีไม่ใช้อารมณ์แต่ว่า เป็นสงครามเย็นก็จะมีความโกรธความไม่พอใจอะไรอยู่ในใจอันนี้ก็ต้องระวังนะคะสำหรับ คนราศีตุลนะคะ ส่วนด้านอื่นนะคะสิ่งที่ต้องระวัง ก็คือระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพ ว่าเป็นอย่างไรว่าคุณ จะต้องคือยังไงอ่ะ คุณต้องดูแลสุขภาพแล้วก็การใช้รถใช้ถนนนะคะ ว่า มีความปลอดภัยดีแค่ไหนมันตรวจตารถลานะคะ ก่อนขับรถขับลาอะไรเงี้ยต้องตรวจตาให้มันดีๆก่อนนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ควรระวังก็ต้องควรระวังนะคะอย่าประมาทนะคะ สำหรับคนราศีตุลนะคะอันนี้ก็บอกไว้นะคะ ส่วนคนราศีพิจิกเนี่ยนะคะอันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับราศีพิจิกราศีพิจิกนี้ ตนุลักษณ์ของท่านไปอยู่ในเรือนสุภะนะคะไปอยู่ในเรือนสุภะร่วมกับดาววินาศนะคะแล้วก็ เป็นดาวปัตตนิด้วยนะคะ ตัวท่านแล้วก็คู่ครองเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ดีนะคะเป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงที่ เข้าอกเข้าใจกันอยู่นะคะ แล้วก็ ทำอะไร ร่วมกันเป็นช่วงที่ทำอะไรร่วมกันแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีข้อขัดแย้งได้ง่ายนะคะอาจจะมีการขัดแย้งเกี่ยวกับการ พูดจา การสื่อสาร หรือกับเพื่อนฝูงมิตรสหายได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ข้อขัดแย้งตรงนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเรื่องการเงินของคุณนะคะ1 2 3 4การเงินของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะคือคุณจะมีรายรับอะไรที่ค่อนข้างจะมั่นคงอยู่จะเห็นว่าอยู่ในเรือนพันธุนะคะก็เป็นเรือนแห่งความมั่นคงอยู่ นะคะ แล้วก็เจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตนินะคะก็จะเป็นเรือนที่ ส่งกระแสถึงคุณได้โดยตรงก็แสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะมั่นคง แต่ว่ารั่วไหลอยู่นะคะรั่วไหลถามว่าดีแต่ว่ารั่วไหลนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นกระแสของดาวราหูนะคะ ซึ่ง ถ้า ดาวราหูกุมกับดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวพุธศัตรูเล็งนะคะในต้นเดือน นะคะแต่กลางเดือนไปปลายเดือนไปดาวพุธย้ายออกก็จะเริ่มเหมือนดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นมาก็ระดับหนึ่งนะคะก็ระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีการใช้จ่ายเงินเยอะอยู่นะคะสำหรับคนราศีพิจิก ด้านความรัก ด้านความรักก็บอกไว้ ได้เตือนแล้วตั้งแต่ต้นนะคือระวังการ ใช้คำพูดการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ง่ายอันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็อันอื่นก็ถือว่าโอเค แต่คนราศีพิจิกเนี่ยนะคะก็ช่วงนี้ก็ต้องเหมือนกับว่า ต้องมีสติเยอะๆกับคู่ครองนะคะระวังการขัดแย้งกับคู่ครองได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็จะนำไปสู่ปัญหาใหญ่โตได้บานปลายได้เพราะฉะนั้นระวัง นะคะการเจรจาหรือการ พูดการอะไรกับคู่เนี่ยต้องระวังหน่อยนะคะ ส่วนด้านอื่นด้านการงานนะคะ7 8 9 10 การงานของคุณเนี่ยนะคะ ในช่วง ปลายเดือนไปก็จะดีแล้วนะคะ งานก็จะโดดเด่นขึ้นจะดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับ เจริญรุ่งเรืองได้ดีนะคะพัฒนาได้ดีนะคะช่วงปลายเดือนไปนะคะก็จะเป็นเกณฑ์ที่งานโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะดูดวงโดยรวมของคนราศีพิจิก คนราศีธนูนะคะ คนราศีธนูนี้ธนูลักษณ์เนี่ยไปอยู่ในเรือนสหัชชะ เจ้าชะตาก็อาจจะ มีการเดินทางมีการอยากเดินทางมีการเกี่ยวข้องกับพี่น้องผูกพันกับมิตรสหายเนี่ย ตัวอาจจะไม่ค่อยติดที่เท่าไหร่ ไปนู่นไปนี่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยชะตาโดยรวมก็ถือว่า เหมือนผ่อนคลายขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าการเงินการทองเนี่ยก็จะต้อง รักษาไว้หน่อยนะคะคือมีดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรก็จริงนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้การบักบั่นหน่อยนะคะถึงจะได้เงินมาจะได้ความสำเร็จมานะคะคนราศีธนูจะต้องมีความอดทน นะคะแล้วก็ สำหรับคนราศีธนูในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีการได้รับข่าวคราวด้านอะไรเกี่ยวกับมรดกตกทอดเนี่ยนะคะ หรืออาจจะมี การเงินมีเกี่ยวกับรายได้ของคู่ครองอาจจะมีปัญหานะคะ หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะอย่างนั้นนะคะ หรือ ดวงตัวคุณเองเนี่ยต้องระวังสุขภาพร่างกายนะคะคือต้องระวังการใช้ชีวิต ให้ปลอดภัยเสมอนะคะถึงจะโอเคนะคะ แล้วในด้านอื่นที่ต้องระวังเนี่ยนะคะ ด้านความรัก อะไรก็เริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มผ่อนคลายขึ้นเริ่มโอเคขึ้นนะคะแต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยถึงจะดีขึ้นแบบ เห็นชัดหน่อยนะคะ ช่วงต้นเดือนช่วงกลางเดือนนี้ดีแล้วนะคะเพราะว่าเป็นเกษตรเนี่ยนะคะแต่ว่าพอปลายเดือนเนี่ยนะคะ ตกมรณะก็จริงเนี่ยนะคะ แต่ดาวศุกร์เนี่ยที่ดีก็ไปอยู่ในเรือน สุภะละนะคะก็อยู่กับดาวคู่มิตรเนี่ยนะคะ แล้วก็ เจ้าเรือนปัตตานีตกมรณะแต่เล็งดาวเสาร์เนี่ยนะคะเล็งดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลอยู่นะคะก็ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่านะคะเรื่องงาน 7 8 9 10 การงานของคุณเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะคะในระดับหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะที่ คุณอาจจะ อยากทำงานอะไรที่ เหมือนกับ คุณก็มีใจที่อยากจะทำงานอะไรที่มากขึ้นนะคะ คนราศีธนูเนี่ยนะคะก็ถือว่าดวงชะตาก็ น่าจะเบาบางลงหน่อยแล้วนะคะก็แค่รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะแล้วก็ทำอะไรให้มีสตินะคะแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับเรื่องความรักหรือ คนที่เข้ามาใหม่ๆก็ให้ระวังหน่อยแค่นั้นนะคะ เหมือนกับว่าเราต้องสแกนมากๆหน่อยนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเจอแบบพวกที่หลอกลวงเราได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่ได้สนใจไม่ได้ไปแคร์อะไรตรงจุดนั้นก็คือเราโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก็ไปได้อยู่นะคะแต่คือต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะคะมันก็จะผ่านพ้นไปได้แล้วก็ฝ่าฟันได้แล้วก็จะได้ ลาภผลที่ดีๆด้วยนะคะก็จะได้เงินแบบดีๆได้รายได้เข้ามาเยอะๆนะคะมันต้องผ่านแบบช่วงที่วิกฤตหน่อยนะคะ นอกนั้นถือว่า โดยรวมดีนะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะอีก3ราศีก็คือมีราศีตุลราศีพิจิก และก็ราศีธนูนะคะก็ก่อนจบก็ขออวยพรให้ทุกท่านแคล้วคลาดจากโรคร้ายโรคระบาดนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยกันทุกคนรักษาสุขภาพกันนะคะหมั่นไหว้พระสวดมนต์นะคะเจริญภาวนานั่งสมาธินะคะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือไม่ก็แผ่เมตตาเอาก็ได้อยู่ที่บ้านถ้าไม่สะดวกที่จะไปวัดนะคะก็ทำที่บ้านกันก็ได้นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะหวังให้ทุกๆท่าน โชคดีนะคะแล้วก็มีความสุขกันนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ